วัดทองนพคุณกรุงเทพองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ กราบเรียนคุณธวัชสิริปริญญานันท์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาผู้เป็นประธานพิธี เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ ให้พระครูพิพัฒน์จันทสาร เป็นเจ้าคณะตำบลชั้นเอก ในราชทินานามเดิมที่พระครูพิพัฒน์จันทสาร นับเป็นเกียรติเป็นสิริมงคลยิ่ง นำความชื่นชมยินดีมาสู่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนโดยทั่วกัน เป็นการเพิ่มพูนขวัญและกำลังใจให้พระสงฆ์ดำรงมั่น ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์จรรโลงพระพุทธศาสนา ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้วัฒนาสถาพรสืบไป พระครูพิพัฒน์จันทสารอายุ 76 ปี พรรษา 32 นักธรรมเอก การศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ วปส สถานะเดิมชื่อจัว นามสกุลโขขุนทศ เกิดที่บ้านแปลงหมู่ 4 ตำบลบ้านแปลง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา อุปสมบทวันที่ 28 มกราคม ปี 2534 ณ พัทธสีมาวัดบ้านแปลง ฉายาจันทสาโร โดยมีพระครูสันติวีราภรณ์ อดีตเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทดขณะนั้นวัดสาลาลอยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสุตตวรคุณวัดหนองกราดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระธิการลือกิติวันโนวัดวังยายทองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปี 2503 เรียนจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดบ้านแปลง ปี 2538 สอบได้นักธรรมชั้นเอกจากสำนักเรียนคณะจังหวัดนครราชสีมาวัดบ้านแปลง ปี 2542 รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบ้านแปลง ปี 2543 เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านแปลง ปี 2547 เป็นพระฐานานุกรมในพระเทพปริยัติมุนีที่พระครูสังฆรักษ์ ปี 2548 เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโทที่พระครูพิพัฒน์จันทสาร ปี 2552 จบการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ ปปส จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มจร วิทยาเขตนครราชสีมา ปี 2554 เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอกในราชทินานามเดิม ปี 2557 เป็นเจ้าคณะตำบลบ้านแปลงเขต 1 ปี 2559 เป็นพระอุปัชฌาย์ และปี 2566 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอกในราชทินานามเดิมที่พระครูพิพัฒน์จันทสาร ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณแด่พระครูพิพัฒน์จันทสาร ขอกราบเรียนเชิญนายธวัชสิริปริญญานันท์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาผู้เป็นประธานพิธี ได้อัญเชิญตราตั้งพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอกและตราตั้งพระอุปัชฌาย์มาประกาศให้พระเถรานุเถระและสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบและร่วมอนุโมทนาชื่นชมยินดีโดยทั่วกัน ขอกราบเรียนเชิญครับ
พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์ ทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณาอดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน เลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนา ตามบัญชีรายนาม พระครูสัญญาบัตร ผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ บริหารกิจการคณะสงฆ์ ที่สมเด็จพระสังฆราช ทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้ว ตามมติมหาเถรสมาคม สมควรได้รับการเลื่อนพระสังฆาธิการ จึงให้เลื่อน พระครูพิพัฒน์จันทสาร จัว วัดบ้านแปลง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งพระครูเจ้าคณะตำบล ชั้นโท เป็นชั้นเอก ขอจงเจริญไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 สมเด็จพระอริยวงศาคณาจารย์ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปริยานายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ตราตั้งพระอุปัชฌาย์ ที่ 73/2559 วันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 59 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 9 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 17 วงเล็บ พ.ศ. 2536 แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์วงเล็บ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้พระครูพิพัฒน์ชันทสาร ฉายาจันทสาโร อายุ 67 พรรษา 25 พรรษา วิทยาฐานะนักธรรมเอก วัดบ้านแปลง ตำบลบ้านแปลง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน ตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะตำบลเขตหนึ่ง ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ ในเขตที่ตนปกครอง มีหน้าที่เป็นประธาน และรับผิดชอบในการให้ บรรพชาอุปสมบท และมีหน้าที่รับผิดชอบ ตามกฎหมายตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 17 พ.ศ. 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้ง ถอดถอนพระอุปัชฌาย์ ขอจงเจริญด้วยจตุรพิธพร ศีลคืออายุวรรณะสุขะพละ ดำรงมั่นเป็นหลักในพระบวรพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ สมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าคณะหนตะวันออก
โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัม โตภโม ทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภา สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจา kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ครับ กราบขอบพระคุณท่าน สจ.ธวัช สิริปุญญานันท์ ขอบคุณข้าราชการในชุดปกติขาวและข้าราชการในชุดกากีทุกท่าน โอกาสนี้เรียนเชิญท่านกำนันธวัชชัย สุภารี เป็นผู้แทนจุดเทียนน้ำมนต์ที่บาตรมนต์ ณ อาสนพิธีครับ วิปัตติ